สักสองช่อง พวกอันนั้นมันก็เอามาติดติดกันได้อีกโลด ที่ที่ตั้งเบาะรองนั่งมันก็ตู้มันก็ไปใกล้ๆกันโลด เราว่าจะหอม <laughs> เขาว่าหันได้แล้วเลยสั่น เอาโลดแต่มันไปไปแล้วมันก็ไปหันแหละ เว้ากันไปนำคุยกันไปนำโลด โอ้ยิ้มออกแล้วว่ายายนั่นโกกโวกมาเลยบาดนี้ <laughs> เดี๋ยวไปซื้อเอารถเข็นเอารถเข็นนะ เอารถเข็นแล้วก็ ยังอีกละ เอารถเข็นแล้วก็เอาเอาบาตร ไปใส่ถลกบาตร ใบเบิร์ดสุอันแหละ มันมีอยู่สี่สามหรือสี่อันนี่แหละ เสือรถเข็นอันหนึ่งเนาะเสือเอาหนึ่งแล้วสอง พวกใส่แรง เอาอันหนึ่งเนาะ มันก็มีขั้นเดียวอย่างหนึ่งเด้เนาะ <laughs> เสือเอาไหมว่าจะ
เออ เออเนาะตอน
เอาเอาเอาอีกขั้นหนึ่งสันเนาะ
ตอนนั้นยังไง
เอาใหญ่ๆอันแบบนี้เอาใหญ่ๆ
เออคิดก็บ่ได้ค่อยถึงอะไร
เอาอีกขั้นหนึ่งขั้นเดียวก็พอแล้วก็ไปเลาะหาเบื้องต้นไม้อีหวึงไปหาเบื้องต้นไม้ เลาะเบื้องต้นไม้แล้วก็อีหยังอีกล่ะ ลืมเด้ สามสิบสองต้นเนาะ สามสิบสาม ต้นไม้รถเข็น ถลกบาท มันสิลืมแต่ว่าเว้าไว้ <coughs> หลายๆอย่างอุ้ยเด้อุ้ย มันไปหลีแต่ทางหลังได้หานก็เลย <laughs> เออเป็นยังไง
ก็
นั่นกูว่าแล้ว บอกว่ามันสิ มันไปมันจะเห็นอย่างอย่างที่ว่าไปใช่ไหม
กลัวว่ามันจะเห็นที่ว่าไป
ที่ที่พูดไปเมื่อคืนน่ะนะ เออแล้วมันก็เห็นมาตามนั่นใช่ไหม <laughs> ฮะ
กลัว กลัวย่านกลัวเห็น
เพราะนั่นอยากแยกกายแยกจิตอยากแยกขาด เออถ้ากลัวมันไม่ได้หรอก ต้องไม่กลัว เออ เอาก็มันเห็นมาจนชินแล้วไม่ใช่เหรอ มันเห็นแต่ใน ในฝันเนาะ ในนิมิตนั่นแหละ เออมันก็ไม่ต่างจากฝันดอกนิมิตนั่นนะ เออ อย่างพระพวกนี้เขาเห็นนั่นนะเขาไม่ได้นิมิตแบบนั่งหลับฝันเด้ เขาเห็นตาเปล่าๆนี่เด้ เขาเขาทรงฌาน ความละเอียดของจิตมันรับได้ในส่วนหยาบ พวกเปรตพวกอสุรกายนี่เขารับได้ในส่วนหยาบเขาเห็นได้ในส่วนหยาบ ภาษาพวกเราไปนั่งฝัน <laughs> เห็นได้แค่นั่งฝันนอนฝันเอาเฉยๆก็สิย้านอย่างเด้ ถ้ากลัวตายนั่นแหละกลัวตาย ถ้ากลัวแล้วแยกไม่ได้หรอก มันต้องข้ามความกลัว ต้องข้ามให้ได้ พระพวกนี้เขาก็กลัวแต่เขาชินเขาเห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าหรอกเขาก็เลยไม่กลัว เขาไม่ได้เห็นแบบ หลับฝันไปนั่งหลับฝันไปเด้อันพวกนั้นเราไม่ได้ใส่ใจเด้ ไร้สาระ เอาตาเห็นเห็นตาเนื้อเนื้อนี่เด้นี่ไอ้พวกนั่งฝันจะมาโม้เนาะ จะมาคุย <laughs> ไอ้พวก อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เอามานั่งคุยกันเอออันนั้นเห็นอันนั้นเห็นไอ้นั่นเฮ้ยภาษาอย่างนั้น เขาเอาตาเนื้อเนื้อตา นี่แหละเนี่ยเหมือนเราเห็นกันตอนนี้ก็เห็นอยู่นี่ เออไม่ได้แปลกประหลาดอะไรเลยพวกผีพวกเปรตพวกญาติญาติ แต่จะจริงหรือไม่จริงไม่ได้ รับรองเด้อ เห็นก็เห็นอย่างนั้นแหละก็แค่นั้นแหละ เออ ตามันก็เห็นเห็นอยู่นี่แหละเออ ภาษาอะไรกับหลับฝันเนาะ มันต้องข้ามให้ได้ต้องเข้าให้ได้ ถ้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ผ่านแหละอันนั้นนะมันก็ละตัวนั้นไม่ได้ ประเภทนี้ประเภทผาดโผนแต่ผาดโผนแค่แค่นั่งฝัน นิมิตอะไรก็ช่างหลวงพ่อบอกภาษานั่งฝันทั้งหมดแหละ พวกนั่งนอนหลับฝัน เนาะ เออ หลวงพ่อนั่งนี่ ไม่มีหลับเข้าใจไหม เออนิ่งตลอด รู้สึกตัวตลอดเลยทั้งหลับตาและลืมตาทำสลับกันไปกันมาเลย หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นนะ ที่ว่าจะเคลิ้มไปไม่มีแต่ก่อนเป็น แต่ฝึกหนักเข้าหนักเข้าแล้วไม่มี เคลิ้มไปแล้วเหมือนกับฝันไปเห็นนั่นเห็นนี่เห็นนั่นเห็นนี่ก็ว่าไปไม่เอาไม่มั่นใจ ตอนนี้หลวงพ่อแบบ ที่จะเคลิ้มไปแล้ว ถือว่าเออกูฝันไปเท่านั้นเองไม่ได้เกี่ยวเลย เออ อันนี้เอาแบบ แม้จะนั่งหลับตาก็ตามมีสติตลอดรู้ตัวตลอดเด้ รู้ตัวตลอดว่าไม่หลับไม่อะไรเลยแม้กระทั่งเข้าฌานสี่ รู้ทุกกิริยาอาการ รู้จนว่าลมหายเข้าไปอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่ก่อนอาการก็เคยเป็นเหมือนกันนั่นแหละ อึดอัดใจจะขาดก็เป็น แต่ก็ทำเลย หมายถึงมันต้องมีลูกตัดสินใจเลยสัตว์ทำบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็ชิน เมื่อมันชินแล้วมันก็ไม่กลัวอะไรเพราะกลัวมันก็ตายเหมือนเดิมเนาะ ตาอย่างนี้ก็เห็นไม่ต้องไปฝึกฝึกอะไรหรอกทำไปเถอะ <laughs> ไม่ต้องไปพูดยานแยนนั่นนั่นนี่หรอกมันเป็นเรื่อง เด็กๆเป็นเรื่องเด็กๆไปแล้วก็เห็นนั่นนั่งเห็น เราไม่ได้นั่งเห็นเลย เราเดินไปก็เห็น <laughs> เดินไปเดินมาตามนี่แหละ ขึ้นไปบนภูเขาที่ไหนมันมีมด จะกำหนดให้เห็นไปตรงไหนก็ได้ทั้งนั้น ขนาดไหนก็ได้ทั้งนั้นนี่อยู่ที่สติ รู้สึกตัวตลอด เรื่องเราจะโน่น ไปอยู่ที่สวนโน่นรดน้ำต้นไม้อยู่ถ้าอยากจะเห็นอะไรมันกำหนดไปได้เลยไม่ได้ฝัน ไม่ได้เคลิ้มเคลิ้มเด้อันนี้น่ะ จ่อไปเลยเนี่ย ทรงฌานสี่ว่างนิดหนึ่งแล้วอยากรู้อะไร นะเข้าไปซะก่อนแต่คำว่าเข้าเนี่ยเข้าแป๊บเดียว แล้วก็ออกมาแล้วก็นึกนึกพอนึกนึกแล้วเข้าไปอีก แล้วก็กำหนดเลยมันก็เป็นของมันเอาเองแค่นั้นเอง แต่ไม่วิเศษสักอย่างพอเห็นไปแล้วรู้ไปแล้วก็ไม่ได้พ้นทุกข์เนาะ เออมันก็แค่นั้นแหละเออเห็นพระอินทร์อย่างเนี้ย ถ้าเราจะต้องการให้เห็นเราก็เห็นได้ แต่จะเห็นไปทำไมเออตอนนี้มันกำลังมั่วสุมกันอยู่ <laughs> เข้าใจไหมล่ะมันกำลังมั่วสุมกันอยู่ พวกสวรรค์นี่ นะ หนักมาก พวกกามเข้าใจไหมล่ะ <laughs> มันก็แค่นั้นแหละเห็นก็เห็นแค่นั้นแหละ พวกนรกอย่างเนี้ยมันก็เห็นก็เห็นอย่างนั้นแหละ พวกเปรตอสุรกายก็เห็นอย่างนั้นแหละ มันก็แค่นั้นแหละ ไม่เห็นว่าจะ น่ายึดถือเอาอะไรสักอย่าง มันเป็นของมันอย่างนั้นนะ เออ พวกนรกมันก็เป็นของมันอย่างนั้น มันไม่ใช่น้อยๆมันไม่ใช่แค่แปดหรอก อันนั้นชื่อมันเฉยๆดอกว่าโลลุวะนรกอันนั้นนรกอันนี้นรก ชื่อมัน หรือเห็นใครอะไรก็แล้วแต่ถ้าช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ช่าง แต่เป็นอย่างนั้น มันต้องผ่านให้ได้ ผ่านเข้าไปก่อน เข้าฌานสี่น่ะนะเข้าไปก่อนเข้าแบบสลึมสลือเข้าไปก่อนนะ <laughs> รู้จักสลึมสลือไหม เออนั่นแหละมึงเข้าไปสลึมสลือซะก่อนสลึมสลือบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันมันก็จะชินเองแหละเดี๋ยวมันก็จะเข้าแบบมีสติ ทุกอย่าง มีสติทุกอย่าง กำหนดได้เมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นเออ ง่ายๆ <coughs> แต่ถ้ามันกลัวอยู่ มันก็ ไปตายกับสิ่งที่กลัวนั่นแหละ มันเป็นภพด้วยนะถ้ากลัวนั่นนะ ภพเกิดกับความกลัวหวาดระแวงภาวนามาดีๆดีๆนั่นนะมันจะไปเป็นอสุรกาย พวกวิตก พวกกลัวนี่วิตกอันนั้นกลัวเห็นนี่กลัวเห็นนั่นมันจะให้ค่ามโนภาพมันจะเกิดขึ้นในความคิด ซ้อนความคิดขึ้นมาอีกด้วยนั่นนะ อะไรมันเป็นอย่างนั้น เน้น มันมาไกล <laughs> ต้องเน้นมันหน่อย ไอ้พวกพวกนั่งไปก่อน ก็อย่างหนึ่ง จะเปรียบเทียบก็คือเหมือนกับ คนนั่งหลับฝันแค่นั้นเอง ไม่มีอะไรน่าทึ่งหรอก สู้เราไม่ได้นั่งหลับฝันถึงเราจะหลับตาอย่างนี้ ใช้ความละเอียดเข้าไปสู่ ภพใดภพหนึ่ง นั่งหลับตา แต่แต่ไม่ได้เป็นฝันสลึมสลือนะ ใช้ความละเอียด ถ้าไม่ใช้ความละเอียดอะไร ที่มันมีมีอยู่นั่นนะมันเหมือนเราเราเห็นกันธรรมดานี่แหละ เขาเป็นรูปร่างหน้าตาน่าเกลียดมันก็เป็นอย่างนั้นของเขา เป็นไปตามความคิดที่เขาคิดเวลาคนโกรธใครสักคนหนึ่ง มันจะสร้างภาพจินตนาการในตัวเองแล้วมันตายในอารมณ์ค้างอย่างนั้น ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบ ใช่ไหมกัดฟันอะไรทะลึ่งตาพวกทะลึ่งตาแบบโมโหกัดฟันเดินเนี่ยตามันก็จะถลนออกมา ปากมันก็จะออกมาอย่างนี้นะ ร้อนอยู่ตลอด นะจะไปเป็นอย่างนั้นเลย ไม่ต้องกลัวหรอกกลัวก็ตายไหม เนาะ ถ้าไม่กล้าตายก็ไม่ได้ทำดอกนะมันต้องกล้าตาย ก็ตายมาแล้วตั้งหลายครั้งได้นี่ตายจริงๆได้นี่ <laughs> ตายจริงๆตายแบบโสเอาซะก่อน เหมือนว่าตัดสินใจเป็นยังไงก็เป็นแลกเอาแต่ตอนนี้ไม่ได้โสได้แบบ แบบเต็มใจตาย <laughs> เต็มใจ เพราะถ้ามันจะตายอยากตายด้วยซ้ำไปไม่ใช่ว่ากลัวได้บาดนี่ เออเมื่อไหร่มึงจะตายวะว่าเมื่อไหร่มึงจะหมดอายุไขไอ้ร่างกายอันนี้วะ ทำให้มันตายมันก็ไม่ตายได้บาดนี่ เออมันก็เป็นของมันเช่นนั้นเอง นั่นแหละพอ
โอเค